ทางกระทรวงสาธารณสุขก็พยายามบริหารจัดการให้เป็นโรคประจำถิ่นให้ได้ภายในปีนี้นะครับ ดังนั้นทางกระทรวงสาธารณสุขทั้งหมดก็อยากจะขอความร่วมมือของประชาชนและทุกภาคส่วนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในการที่จะก้าวข้ามนะครับ เรื่องของการระบาดครั้งนี้ออกไปให้กลายเป็นโรคประจำถิ่นได้โดยใช้นะครับมาตรการ วี ยู ซี เอ หรือว่า วูก้า นะครับ คือขอให้มาร่วมใจมาฉีดวัคซีน อาจจะเป็นเข็มสองหรือเข็มสาม โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่อยู่ในกลุ่มสูงอายุนะหรือตั้งครรภ์นะเรียกว่าหกศูนย์แปด นั่นเองนะครับก็พยายามให้มาฉีดวัคซีนให้มากขึ้นนะครับ พยายามป้องกันตนเองด้วยหลักของ Universal Prevention นะครับ ก็คือต้องนึกถึงว่า มีโอกาสติดเชื้อและก็แพร่เชื้อได้ตลอดเวลา ต้อง รักษาระยะห่างนะครับ ใส่หน้ากากนะครับ อนามัยตลอดเวลานะครับ ต้องล้างมือ ป้องกันตัวเองกับทุกคนทุกที่ทุกเวลานะครับ ผู้สถานประกอบการก็ต้องให้ความร่วมมือเคร่งครัดนะครับ ในการที่จะดำเนินกิจการกิจกรรมต่างๆต่อไป นะในภาวะที่มีการแพร่ระบาดก็ต้องเน้นในเรื่องการของการมี COVID free setting นะให้สถานที่ปลอดภัย ผู้ให้บริการปลอดภัย และผู้รับบริการก็จะปลอดภัยนะครับ สุดท้ายก็ต้องตรวจ เอ ที เค นะครับ เอ ที เค ได้ทางท่านอธิบดีกรมวิทย์ก็ได้แสดงให้เห็นแล้วว่าเป็นเครื่องมือที่ดีและก็สำคัญนะครับ ที่จะตรวจพบเชื้อในระดับตั้งแต่ต้นได้นะครับ เพราะฉะนั้นการตรวจ เอ ที เค ของเราเนี่ยก็หมั่นตรวจน่าจะเป็นสัปดาห์ละครั้งหรือสองสัปดาห์ละครั้งขึ้นอยู่กับความเสี่ยงที่เรามีอยู่ เช่นเราไปสถานที่เสี่ยงมานะครับ หรือเราไป ใกล้ชิดกับคนที่มี ความเสี่ยงหรือมีติดเชื้อนะครับ หรือถ้าเรามีอาการนะครับ ก็ก็รีบตรวจเสียนะครับ ถ้าเรามีผลบวกนะครับ ตรวจด้วยตนเองก็ได้ หรือจะไปพบสถานพยาบาลก็ได้นะครับ แต่ถ้ามีผลเป็นประการใดก็จะเข้าสู่ระบบต่อไปครับ ก็หวังว่าอยากทางกระทรวงสาธารณสุขนะครับ ก็คงได้มีโอกาสร่วมมือร่วมใจกับทุกฝ่ายนะครับ เพื่อให้ประเทศไทยของเราเนี่ยปลอดภัยนะครับ ประชาชนก็ปลอดภัย ประเทศไทยก็เดินต่อไปได้ ทุกฝ่ายก็ขอร่วมมือกันนะครับ ทางกระทรวงสาธารณสุขก็พยายามบริหารจัดการให้เป็นโรคประจำถิ่นให้ได้ภายในปีนี้